ผมได้เปิดรับสมัครสมาชิก ช่อง Director Silapachai ดังนั้นถ้าใครสนใจและอยากจะสนับสนุนสร้างเครดิตให้กับผมก็สามารถสมัครได้โดยกดปุ่มข้างล่างนี้ครับ สมัครจะร่วมในการเป็นสมาชิกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ วันนี้เป็นบทความประจำวันจันทร์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รอคอยก็ใกล้เข้ามา อุงอิงเอ๋ย เจ้าก็เหมือนลูกเจี๊ยบ ปีกยังไม่ทันงอก แต่ก็พยองจะบิน ตกมาแข้งขาหักก็พอว่า แต่ถูกเหยี่ยวโฉบไปกินบนยอดผา เจ้าคิดหรือว่า พวกขี้ข้าพ่อทั้งหลาย นอกจากดีแต่น้ำลายเลียแล้ว จะมีปัญญาใดปีนป่ายขึ้นไปช่วยเจ้าได้ คนมีกึ๋นการเมืองอาจใช้ไหวพริบปฏิภาณผ่านได้ แต่กับคนโฉดเขลาพเยอลำพอง ทั้งไร้ประสบการณ์แล้วเจ้าจะผ่านด่านนรกไปได้อย่างไร อภิปรายไม่ไว้วางใจ ยี่สิบสี่ มีนา นายกไม่ต่างไก่ชนที่เดือยยังไม่ทันงอก แต่ต้องลงไปตีกับไก่มีดโกนฝังแข้ง ไม่ต้องถึงสามวันเจ็ดวันหรอก เพราะเดียวก็คอพับ ลงไปดิ้นปัดปัดให้ขี้ข้าในคอกตาเหลือก รีบอุ้มไปให้พ่อดู ว่าจะให้ทำไก่ต้มยำหรือเอาไปทำลาบดี วันนี้สามมีนาคมหกแปด หนีตอบกระทู้ในสภาอีกแล้ว คราวนี้ไปไกล ยกคณะบินไปเยอรมนีจนถึงแปดมีนาโน่น หนีสภาก็หนีไป แต่การหนีด้วยการผลาญงบประมาณเป็นสิบเป็นร้อยล้านเช่นนี้ มันยิ่งตอกย้ำอยู่เพื่อล้างผลาญ ไม่ใช่อยู่เพื่อทำให้ชาวบ้านมีกินมีใช้ ที่ไปไม่ได้ไปเป็นแขกบ้านแขกเมืองที่รัฐบาลเยอรมนีเขาเชิญนะ ไปงานนิทรรศการ ไอ ที บี เบอร์ลิน สองพันยี่สิบห้า เกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่ เอ ไอ จะเข้าไปมีบทบาทเปลี่ยนแปลงตลาดในอนาคต งานแบบนี้จำเป็นขนาดนายกต้องไปเชียวหรือ แล้วมันได้อะไรคุ้มกับค่าเดินทาง ค่ากิน ค่าที่พัก ค่าช็อป ที่ยกกันไปเป็นขโยง หรือการผลาญคืองานของนายก งานอย่างนี้แค่ถาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าททท.กับทีมงานเข้าไปมันจะไม่ตรงตัวตรงงานตรงประโยชน์ที่จะได้มากกว่าหรือ อุ๊งอิ๊งไป นอกจากไปยืนปั้นจิ้มปั้นเจ๋อแต่งเสร่อให้ถ่ายรูปลงเฟซแล้วก็ไม่เห็นจะได้อะไร แค่ค่ากินมื้อเดียวที่ไปกันก็ยังได้ไม่คุ้มด้วยซ้ำ อ้างจะไปพบนักธุรกิจอุตสาหกรรมด้านแฟชั่นเยอรมนี อุตสาหกรรมยานยนต์เครื่องจักรอิเล็กทรอนิกส์ ตะเภาเดียวกับรัฐมนตรีพาณิชย์นายพิชัยนริธพันธ์ ตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีเดินสายต่างประเทศตะพึด อ้างหาตลาดส่งออก หาตลาดขายเพชรละมั้ง ถ้าเป็นตลาดสินค้าเกษตรชาวนาคงไม่เดินขบวนมาร้องหน้าทำเนียบบอกว่า ข้าวราคาตกเหลือตันละ หกถึงเจ็ดพัน บาท เป็นนายกแล้วทัวร์ล้างผลาญอ้างไปหาตลาดไปดึงนักลงทุนมันเป็น tradition รัฐบาลเพื่อไทยไปแล้ว ตั้งแต่นายกเศรษฐาเป็นนายกติดต่อมาถึงนายกอุ๊งอิ๊ง แล้วมันขายอะไรได้บ้าง และมีนักลงทุนหน้าโง่รายไหนที่ขนเงินเข้ามาลงทุนเพราะเชื่อน้ำลายเศรษฐาอุ๊งอิ๊ง พูดกันตรงๆนักลงทุนที่เข้ามาเพราะเขาเจรจาต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์โน่นแล้ว มาออกดอกออกผลเอาช่วงนี้ มันก็ดีแล้วแต่ทุเรศตรงตีขลุมเป็นผลงานของรัฐบาลซาจีปัวนี่แหละ ทำยังกะว่ารัฐบาลยี่ห้อทักษิณมีมนต์ขลัง พูดปุ๊บนักลงทุนระดับหมื่นล้านแสนล้านเขาเชื่อปั๊บ กับธุรกิจเทานั้นไม่แน่ แต่ธุรกิจอุตสาหกรรม นักลงทุนมืออาชีพกว่าจะตัดสินใจขั้นแรกความเชื่อมั่นในการเมืองในเสถียรภาพประเทศต้องมาก่อน ข้อมูลรอบด้านตัวเลขทุกตัวโดยเฉพาะบุคลากรที่พร้อมกับงาน เขาต้องนำไปวิเคราะห์เปรียบเทียบเป็นปีๆก่อนตัดสินใจ แล้วถามว่า อุ๊งอิ๊งมีกึ๋นแค่ไหน ที่จะไป present ให้นักธุรกิจอุตสาหกรรมด้านแฟชั่นอุตสาหกรรมยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์เยอรมันฟังรู้เรื่อง ไม่มีเหตุผล ไม่มีความจำเป็นที่ระดับนายกต้องไป เมื่อไปก็ควรรู้ไว้ด้วยว่า ตอนนี้เยอรมันอยู่ช่วงเปลี่ยนถ่ายอำนาจ พรรคฝ่ายซ้าย เอส พี ดี ของนายโอลาฟโชนายกคนปัจจุบันแพ้หล่นไปอยู่อันดับสาม พรรคอนุรักษ์นิยม ซี ดี ยู ของอดีตนายกแองเกลามาเคิล ที่นายเมิร์ชหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันชนะอันดับหนึ่งขึ้นเป็นว่าที่นายก นายแมชกำลังจัดตั้งรัฐบาลผสม เขามีแนวทางสนับสนุนเซเลนสกี้ในศึกยูเครน แต่ที่น่าจับตา พรรค เอ เอฟ ดี ขวาจัดสายเลือดฮิตเลอร์ มีอลิสไวเดล หญิงแกร่งวัย สี่สิบ เป็นผู้นำ ได้รับคะแนนนิยมพุ่งขึ้นอันดับสอง ตรงนี้ต้องจับตาในฐานะตัวแปร การเมืองเยอรมันกันเลยทีเดียว เพราะเป็นครั้งแรกที่คนเยอรมันทั้งตะวันออกตะวันตก เทคะแนนให้พรรคขวาจัดพุ่งขึ้นอันดับสอง หลังจากที่รั้งท้ายมาตลอด อลิสไวเดล เธอมีแฟนเป็นหญิงและได้รับการสนับสนุนจากอีลอน มัสก์ ไหนๆจะไปเยอรมัน นายกไทยควรทราบเป็นความรู้รอบตัวไว้ด้วย ย้อนกลับมาเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอุ๊งอิ๊ง ที่เพื่อไทยหักคอฝ่ายค้านให้อภิปรายวันเดียว เปิดเช้าปิดค่ำจบเลยนั้น ว่ากันตรงๆ เพื่อไทยนะเขาทำได้ทั้งนั้น ทั้งเขียนด้วยมือลบด้วยตีน ทั้งลบด้วยตีนแล้วเขียนด้วยมือ สมัยเพื่อไทยเป็นฝ่ายแค้น เปิดอภิปรายรัฐบาลประยุทธ์ สามถึงสี่ วัน อย่างว่าน้อย จะเอาเจ็ดวันเจ็ดคืน พอเป็นรัฐบาล พรรคประชาชนฝ่ายค้าน เขาขออย่างน้อย สองถึงสาม วัน แต่เพื่อไทยบอก อภิปรายนายกคนเดียววันเดียวก็พอ คำว่าอายกับคำว่าละอายมันคล้ายๆกัน แต่ต่างกัน อายคือความรู้สึกกระดากเก้อเขิน เป็นอาการกริยาจากจิตประหม่า ซึ่งบางทีมันก็น่ารักน่าเอ็นดู แต่ละอายมันสะท้อนจากสิ่งไม่ดีไม่ถูกต้อง ที่ตัวเองทำและรู้อยู่กับใจ แต่พยายามปกปิดซ่อนไว้ แต่มันกระชอกออกมาทางการกระทำ ซึ่งมันทั้งน่ารังเกียจ น่าหยามเหยียด เป็นพฤติกรรมน่าละอาย ในเมื่อนายหญิงพวกคุณเป็นแพทองธารของแท้ เป็นลูกเสือ ลูกตะเข้ จะต้องไปแคร์กับวันอภิปรายของพวกพิการนิ้วให้เสียชื่อพ่อทักษิณไปทำไมหือ องครักษ์ในสภาเป็นร้อย ลีกงกงนอกสภาอีกเป็นสิบ ไงไงก็ชิงศพกลับออกมาได้แน่ เพื่อให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ไปด้วยกัน เปิดบาร์ฟรีให้ฝ่ายค้านเขากินโต๊ะไปด้วยกันจะเป็นไรไป เพื่อไทยตีตราตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย แล้วประชาธิปไตยตะบักตะบวยอะไร พอถูกเปิดอภิปรายเข้าบ้างกลับให้เขาพูดวันเดียว นั่นมันเผด็จการในคราบประชาธิปไตยเถื่อนรู้ไหม อีกอย่าง ในเชิงนักเลง การหักดิบวันอภิปรายเท่ากับเพื่อไทยยอมรับในข้อเท็จจริง แล้วลงมติไม่ไว้วางใจนายกอุ๊งอิ๊งซะเองเหมือนฟุตบอล ที่เตะเข้าประตูตัวเองเพราะลนลาน การให้เขาตั้งตั้งเช้าเผาค่ำ คือการยอมรับข้อหาตามญัตติที่ฝ่ายค้านยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ระบุว่า นายกขาดภาวะผู้นำ วุฒิภาวะ ความรู้ความสามารถ ขาดเจตจำนงในการบริหารราชการแผ่นดินที่แก้ปัญหาให้แก่ประเทศชาติและประชาชน ทำลายภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประเทศชาติ จงใจลอยตัวอยู่เหนือปัญหา ไม่มีความรับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ เพราะเห็นแก่ประโยชน์ตน บิดาครอบครัวและพวกพ้องเป็นตัวตั้ง ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีพฤติการเอาเปรียบประชาชน เอาเปรียบสังคม โกหกหลอกลวง ไม่ดำเนินการตามนโยบายที่สัญญาไว้ เป็นนั่งร้านช่วยเหลือต่างตอบแทนกลุ่มบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตย บริหารผิดพลาดล้มเหลวร้ายแรง ทั้งในด้านการเมือง การปฏิรูปกองทัพ ความมั่นคง เศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อม ทำลายนิติรัฐ ระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภา ทั้งเจตนาปล่อยปละให้เกิดทุจริตคอร์รัปชัน ภายใต้การบริหารงานของตนเอง ทุจริตเชิงนโยบาย บริหารเพื่อเอื้อผลประโยชน์แก่พวกพ้องและกลุ่มทุน แต่งตั้งบุคคลที่ขาดความเหมาะสม ขาดความรู้ความสามารถ หรือไม่ซื่อสัตย์สุจริต ไปเป็นรัฐมนตรีหรือตำแหน่งสำคัญอื่น สมัครใจยินยอมให้บิดา คือนายทักษิณชี้นำชักใหญ่ ให้กระทำการหรืองดเว้นกระทำการ อันเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมือง เป็นนายกหุ่นเชิด โดยมีบิดาเป็นนายกตัวจริง ที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจ ว่าทั้งหมดนี้เป็นความจริงชนิดพูดไม่ออกเถียงไม่ได้ ฉะนั้นทางที่ดีเพื่อป้องกันการขุดขึ้นมาขึงพืชกลางตลาดทีละข้อ เลยรวบรัดรีบเผาดีที่สุด นี่ก็เห็นนายพิชิตชัยมงคล แกนนำคปท.พร้อมด้วยสปปส.และกองทัพธรรม ยกขบวนมาสมทบงานสมโภชนายกอุ๊งอิ๊งกันแล้ว ไม่เอาคาสิโน ไม่เอาพนันออนไลน์ ที่เพื่อไทยจะนำเข้าหักดิบในครม.ราวๆอังคารที่ สิบเอ็ด มีนา ศีลธรรมไม่มาแต่กาสิโนมาโลกาวินาศแน่นอน เขาปักหลักค้างแรมอยู่แถวแถวหน้าทำเนียบรัฐบาลเมื่อวาน สอง มีนา เพื่ออนาคตชาติบ้านเมือง การไม่นิ่งดูดายถือเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยอย่างหนึ่ง เป็นกำลังใจให้นะ ผมบอกแล้ว ตั้งแต่มีนาไปเข้าเขตวันศุกร์ดิบ มีวันสำคัญทางประเพณีไทยอยู่วัน ที่คนไทยลืมหรือไม่รู้จักกันแล้ว คือวันตรุษไทย อันเป็นวันสิ้นปีนักษัตร และเริ่มปีนักษัตรใหม่ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ของทุกปี คือวันตรุษไทย ก่อนจะถึงวันตรุษสงกรานต์เดือนห้า ตรุษไทยปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มีนา เรียกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอุ๊งอิ๊งจบก็สิ้นปีนักษัตร มะโรงขึ้นปีมะเสง มะเสง ยี่สิบเก้า มีนาปุ๊บ อัมมาวเสจันดับ เกิดสุริยคราสปั๊บ ผลที่เกิดต่อจากนั้น ใครทำกรรมดีสดใส ใครทำกรรมชั่วร้าย เตรียมตัวได้เลย คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือ นับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ